ครับ สวัสดีครับ ครับในเสาร์มื้อนี้นะครับครูใหม่ นะครับ ได้ ปรับ พื้นที่นะครับเตรียมพื้นที่นะครับ แต่ก่อนแต่เดิมนะครับตรงนี้จะเป็น ไอ้ ม้อนนะครับม้อนนะครับปลูกม้อนแล้วนะครับ เพราะว่าม้อนมันหลายพี่น้องก็เลย จะออกที่จะปลูกผักนะครับปลูกผัก จะปลูกผัก ครับในช่วงหน้าฝนนี่ละ ครับช่วงนี้แรงครับแรงหลายพี่น้อง เขาต้นยังเหี่ยวไปแล้วนะครับต้นมะละกอที่ปลูกไว้นะครับพี่น้องใบเหลืองไปแล้วพี่น้อง ครับจะปรับเปลี่ยน ของ แปลงนี้นะครับส่วนนี้นะครับ อาจจะได้หลายเติบอยู่นะครับแล้วก็น่าจะเฮ็ดง่ายขึ้นกว่าเก่านะครับที่ ก่อนหน้านี้นะครับ ปลูกตามร่องม้อนนะครับก็ได้ประโยชน์ร่วมกันกับม้อนนี่แหละแต่ว่า มันเฮ็ดยากนะครับพี่น้องหางม้อนมันหลายหางม้อนมันยาว นะครับแล้วก็เวลารดน้ำรดหยังถ้าต้นม้อนมันสูงแล้วนะครับเขายากนะครับเขายาก ครับแทบจะ บ่สะดวกเลยนะครับในการ รดน้ำในการดูแล ครับม้อนยาว ต้นผักบุ้งก็ยืดน้ำนะครับก็จำเป็น ที่จะต้องปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับในการ ปลูกหม่องใหม่ ครับ พี่น้อง ครับว่าจะใส่ระบบสปริงเกอร์นะครับเพราะว่ามีน้ำบาดาลอยู่แล้วนะครับจะทดลองทยอยเฮ็ดไปทีละนิดทีละน้อยนะครับ ครับ กำลังเตรียมที่จะ ยกร่องนะครับ เป็นแปลงนะครับ เพื่อจะไว้ในการปลูกผักนะครับ พื้นที่มัน <coughs> ค่อนข้างที่จะแคบ ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับพี่น้อง รถไถหันถอยไปถอยมานี่ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ถ้าบ่ได้จั่งใดก็เตรียมไว้แบบนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็เอาบักจอบนะครับ บักจกนะครับ มาถมเอานะครับ <coughs> จะเป็นสองร่องนะครับ ต่อแปลงหนึ่งนะครับ ต่อ นี่ครับพี่น้อง แต่ก่อนถ้าได้จั่งใดก็ค่อยเฮ็ดไปตามแผนนะครับ บ่ได้ก็จะเฮ็ดตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่ ครับ ความยาวน่าจะอยู่ประมาณบ่เกิน 15 เมตรนะครับ ความยาวนะครับพี่น้อง ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ จะสั้น บ่ได้บ่ บ่ได้บ่ เอาทางนี้ก็ได้ เอาทางนี้เลย <laughs> บ่ได้ เอาทางนี้เลย ฮะ เอาทางนี้ละ เดี๋ยวค่อยผมเฮ็ดเองดอกทางนั้นน่ะ